รับฟังทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 3 ของเดือนกันยายนปี 2567 เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความ สุขของผู้ที่มีการงาน เพราะว่าทำการงานมานานแล้ว เป็นเวลาที่จะได้ปลดเกษียณ ให้อยู่แบบมีความสุขตามสภาพของผู้สูงอายุ ดังนั้นเราก็ต้องอยู่กับสิ่งที่ มันมีความเสียดแทงต่อไป <laughs> แต่ก่อนนี้พอทำการงานเราก็ถูกเสียดแทง ด้วยการงานถูกเสียดแทงด้วยเพื่อนฝูง เพราะว่าบางทีทำการงานแล้ว ก็ต้องมีกระทบกระทั่งกับเพื่อนกับฝูง กับคนที่ยังไม่รู้ แนวทางไม่รู้จุดมุ่งหมายของการทำงาน แต่อยู่ไปอยู่ไปอยู่นานหลายปีนะ ก็เข้าใจงาน นะ คนที่ทำงานข้าราชการครบ60 ปี เดือนนี้นะสิ้นเดือนก็จะปลดเกษียณนะ นั้นก็เราก็จะเห็นว่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ เราทั้งหลายได้อยู่กับสิ่งที่เป็นของเสียดแทง อะไรมันเสียดแทงนะ พุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าเรามีความแก่ เป็นของเสียดแทง ความเจ็บเป็นของเสียดแทงมีความตายเป็นของเสียดแทงนะ มันคอยทิ่มแทงเรา นะคนแก่ก็ไม่ได้มีความสุขนะเพราะความแก่มันก็ทิ่มแทงความแก่ชรา เมื่อตาหูจมูกลิ้นกายมันแก่ชรา มันก็แข็งทื่อไปเหมือนตุ๊กตานะ <laughs> จะเดินจะนั่งก็รู้สึก มันไม่อ่อนช้อยเหมือนอย่างแต่ก่อนแล้วนะ คนแก่อายุ 80-90 ปีเวลาเดินก็เหมือนตุ๊กตาไขลาน <laughs> เพราะแต่ว่าขณะนั้นดูเหมือนว่าท่านจะสบายใจนะ มีเงินทองทรัพย์สินก็มีลูกหลานข้าทาสบริวารก็มีแต่ว่า ความแก่มันเสียดแทง จะลุกจะโอยจะนั่งก็โอยอะไร <laughs> มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ <coughs> เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเนี่ยเมื่อถูกการแก่ครอบงำแล้ว ถ้าทำงานอยู่เขาก็ปลดเกษียณ ในสมัยครั้งพระพุทธเจ้าเนี่ยมีโจรคนหนึ่งชื่อว่า ตัมปิตะ ตัมปิกะเนี่ยตัมปิตะเนี่ย หรือภาษาไทยแปลว่าโจรเขาแดงนะ โจรเขาแดงที่ชื่อว่าตัมปิกะเนี่ยหน้าตาโหดร้ายมากนะ โหดร้ายจน ตอนที่ก่อนจะไปเป็นลูกน้องโจรเนี่ย ก็ไปหาหัวหน้าโจร หัวหน้าโจรเห็นบุรุษคนนี้แล้วบอกโอ้โห รับเข้ามาเป็นลูกน้องโจรไม่ได้เพราะโหดร้าย ขนาดเรานี่ว่าโหดร้ายแล้วดูหน้าตา บุรุษคนนี้นี่โหดร้ายยิ่งกว่าเราอย่างเงี้ย ไปสมัครงานหัวหน้าโจรไม่รับ ก็ไปทำดีกับลูกน้องโจรด้วยกัน ลูกน้องโจรก็เกลี้ยกล่อมว่าอาจารย์รับเขาไว้เถอะเพราะว่า บุรุษคนนี้ลักษณะเป็นโจรที่ดีนี่โหดเหี้ยม <laughs> หัวหน้าโจรว่าโอ้ย เอาอย่างนั้นก็แล้วแต่ท่านนะโจรเขาก็ มีคนที่เป็นรองโจรนะคอย ประคองประคับประคองนะหัวหน้าโจร <coughs> ต่อมาก็ได้ไปปล้นชาวบ้าน ชาวเมือง พระราชาทรงทราบก็สั่งทหารไปซุ่มนะ พอพวกนี้ปล้นกลับมาก็ โดนทหารพระราชาลุมจับได้หมดเลย รวมทั้งโจรใหม่คือตัมปิกะคือโจรขาวแดงด้วยอย่างเงี้ย <coughs> พระราชาจับมาได้แล้วก็เห็นว่าโจรกลุ่มนี้ทำให้คนอื่นลำบาก เดือดร้อน ก็สั่งให้ประหารชีวิตทั้งหมด แต่มีข้อยกเว้นว่าถ้าโจรคนใดคนหนึ่งกลับใจ นะฆ่าโจรตัวเองได้เนี่ยก็จะให้ชีวิตนะ ก็อำมาตย์ก็เลยถามหัวหน้าโจรว่าเจ้าฆ่าลูกน้องเจ้าได้ไหมถ้าฆ่าลูกน้องได้ก็จะให้ชีวิตเจ้าเนี่ย โจรก็บอกฆ่าไม่ได้ บอกใครบอกใครคนใดคนหนึ่งก็ไม่กล้าฆ่ากัน ลูกน้องทั้งหลายก็ไม่ฆ่ากันจนไปถึงตัมปิกะนี่นะ อาสาฆ่านะดูสิมันโหดขนาดไหน ตัมปิกะก็ฆ่าโจรทั้งหมดเลย เขาว่าโจรตั้ง500นะ <coughs> ตัมปิกะฆ่าหมด <coughs> แล้วพระราชาก็เลยแต่งตั้งให้ตัมปิกะเป็น เพชฌฆาตนะคอยฆ่า พวกโจรทั้งหลายที่พระราชาจับมานะ ตัมปิกะก็ฆ่าคนด้วยใช้ขวานเนี่ยตัดไปที่คอครั้งเดียวขาดนะ ก็คงจะฟันจุ๊บฟันจุ๊บขาดแล้วเหมือนตัดต้นกล้วยนะ กายเขานี่วันหนึ่ง ฆ่าคนหลายร้อยคนจน ตัวเขานี่เปื้อนไปด้วยเลือดนะไม่มีเวลาพักผ่อนนะ ก็ทำหน้าที่อย่างนี้อยู่จนอายุครบ60 ปี <laughs> พระราชาก็ปลดเกษียณเพราะว่าตัดคอคนครั้งเดียวไม่ขาดแล้วนะเรี่ยวแรงไม่ดีแล้วอย่างเงี้ย ก็ให้เสื้อผ้าใหม่ ให้อาหารที่ดีนะ พราหมณ์ผู้นี้ก็ได้เสื้อผ้าใหม่ได้อาหารที่ดีแล้วนะ พอจะปลดเกษียณจะได้ไม่ฆ่าคนแล้วจะได้ไม่ต้องทำงานแล้วอย่างเงี้ย วันนั้นพระ <coughs> สารีบุตรทราบว่า ถ้าไปหาพราหมณ์แล้วพราหมณ์ได้ใส่บาตรได้ฟังธรรมก็ จะได้พ้นจากนรกจากการที่ฆ่ามนุษย์มาอย่างเงี้ย พระสารีบุตรก็ไปบิณฑบาต พราหมณ์เห็นก็เกิดศรัทธาโอ้ยวันนี้เรามีโอกาสได้ทำบุญละ อาหารนี่เขาก็จัดให้อย่างดีเสื้อผ้าเราก็ได้เปลี่ยนแล้วไม่เหม็นคาวคลุ้งเหมือนอย่างแต่ก่อนอย่างเงี้ย ก็เอาอาหารใส่บาตรพระสารีบุตรนะ ใส่บาตรเสร็จก็ พระสารีบุตรก็จะแสดงธรรม นะฉันเสร็จแล้วก็จะแสดงธรรม หรือ แต่ในตำราบอกว่าพระสารีบุตรรับอาหารแล้วก็จะแสดงธรรม โจรขาวแดงไม่อยากฟังธรรม เพราะว่าตัวเองนั้นทำบาปกรรมมาเยอะนะ พระสารีบุตรรู้ทราบในวาระจิตของตัมปิกะหรือโจรคอแดงก็บอกว่า ท่าน ถูก ท่านฆ่าคนด้วยความอาฆาตแค้นหรือว่าที่ฆ่าคนอยู่เนี่ยเพราะว่าคนอื่นสั่ง พราหมณ์ก็บอกว่าโอ้ยเราก็ไม่อยากฆ่าคนแต่ว่าพระราชาสั่งให้ฆ่าเราก็เลยฆ่า อ้าวถ้าอย่างนั้นบาปก็ไม่ได้อยู่ที่ท่านที่อยู่ที่พระราชาอย่างเงี้ย โจรคอแดงก็ได้สติอ้าวตั้งใจฟังธรรมได้เป็นโสดาบัน <laughs> ไม่ตกนรก ฆ่าคนมา60 กว่าปีนะ ฆ่าวันละ500คนโยมลองคิดดูว่า60 กว่าปีนี่คนตายไปกี่หมื่นกี่หมื่นกี่พันคนอย่างเงี้ย แต่ได้ฟังธรรมแล้วเป็นโสดาบันไม่ตกนรก <laughs> อาตมาฟังเรื่องนี้แล้วก็ศึกษาเรื่องนี้ก็ มันเป็นไปได้นะ นั้นสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ย ใครก็ตามได้พบพระพุทธเจ้าแล้ว ได้ฟังธรรมเนี่ย ถือว่าเป็นผู้มีโชคเป็นผู้มีลาภ เพราะเมื่อได้ฟังธรรมแล้วละมิจฉาทิฏฐิละความเห็นผิด แล้วได้โสดาบันเนี่ย โสดาบันสกทาคามิ มัคสกทาคามิ สกทาคามีอนาคามีหรือ อรหัตตมรรคอรหัตตผลเนี่ยมันเลิศอ่ะมันเลิศกว่าได้เงินได้ทองใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้แหละ ปรากฏว่า ตัมปิกะโชคดีได้พบพระสารีบุตร อันใครทั้งหลายมนุษย์เราก็ ที่ได้รับฟังธรรมะเนี่ยเป็นผู้โชคดี เพราะว่าธรรมะมีประโยชน์อย่างไรก็คือมีประโยชน์ทำให้ ถ่ายถอนความคิด โดยเฉพาะเรื่องอาฆาตเรื่องพยาบาทคิดผูกเวรจองเวรในกลุ่มเหล่านี้มันเป็นเครื่องนำไป นะพระองค์ทรงใช้คำว่าเป็นเครื่องนำไปหรือว่าเป็นตัวนำไปสู่ทางไม่ดี กามพยาบาทอิจฉาริษยาในกลุ่มเหล่านี้มันเกิดการทะเลาะวิวาทแล้วก็จะไปสู่ ทางแห่งนรกสเดชานเปรตวิสัยอย่างเงี้ย นั้นเนี่ยคือการปลดเกษียณ แต่ปลดเกษียณของ โจรขาวแดงนี่มีประโยชน์นะ อันท่านทั้งหลายเหมือนกันเมื่อปลดเกษียณแล้วหาโอกาส นั่งสมาธิหาโอกาสสมาทานศีลหาโอกาสฟังธรรม เราไปไหนไม่ได้อยู่กับบ้านอยู่กับเรือนก็ใช้มุมใดมุมหนึ่ง ศึกษาธรรม ธรรมะมีหลายค่ายด้วยกันเดี๋ยวนี้ นะสายปฏิบัติก็มีสายอะไรก็มีเราก็ศึกษาไป อันใดที่เราศึกษาแล้วเอ๊ะมันทำได้นะ ก็ทำ นะแล้วก็เป็นโอกาสที่ได้ฟังธรรมแล้ว เรื่องการฟังธรรมเนี่ย มันดีอย่างไร ประการแรกคือได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟัง เช่นพระพุทธเจ้าสอนมากเลยสอนเรื่อง รูปไม่เที่ยง รูปเนี่ยคือ ตัวเราเนี่ยไม่เที่ยง รวมไปถึงตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ไม่เที่ยง นะ พระองค์สอนมากที่สุดว่ามันไม่เที่ยง คราวนี้ถ้าเราทั้งหลายไม่ศึกษาไม่ได้ฟังคำนี้ ยามใดก็ตามเมื่อหูมันไม่ดีแล้ว คนแก่โยม70 80หรือ90ปีหูจะไม่ดีแล้ว บางคนก็ตาไม่ดีแล้วบางคนก็จมูกไม่มีกลิ่นละ บางคนก็ลิ้นไม่รับรสแล้วบางคนก็ฟันหมดปากแล้วอะไรเงี้ย หรือบางคนก็ผิวผมงอกขาวโพลนหนังเหี่ยว กายงองงไปข้างหน้าอันนี้มันแก่ละมันคล่ำคล้าแล้วอย่างเงี้ย อันหลังงอเราก็อยากหลังตรงใช่ไหม มันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่ากายภาพของร่างกายเมื่อ ไม่ได้ฝึก อย่างนั้นเราฝึกแต่การงอและอย่างเส้นมันก็ดึงไปข้างหน้าอย่างเงี้ย แล้วกระดูกทั้งหลายมันก็ทรุดมันก็หดลงก็งอไปข้างหน้านั่นแหละอย่างเงี้ย ไม่มีใครชอบความมันงอเพราะว่า หลังงอมันไม่ใช่สบายนะมันปวดมันเจ็บอย่างเงี้ย อันเนี้ยเรียกว่าเราได้เห็นได้ฟังพระเจ้าสอนว่าเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายเป็นของไม่เที่ยง เมื่อพิจารณาตามความเป็นจริงมันก็จริงอ่ะ เราไม่อยากแก่มันก็ต้องแก่ใช่ไหมไม่อยากเจ็บก็เจ็บไม่อยากตายก็จะตายนะ เราเนี่ยตายมาตั้งแต่เกิดแล้ว เอาตายมาแต่เกิดแล้วมันมีชีวิต มันตายจากภาวะหนึ่งหนึ่ง ตายจากความเป็นเด็กที่อยู่ในครรภ์ เป็นเด็กอ่อนออกมาแล้วก็ตายจากเด็กอ่อนนอนหงายมาเป็นเด็กเดินตายจากเด็กเดินก็มาเป็นหนุ่ม ตายจากเด็กหนุ่มก็เป็นกลางคนตายจากกลางคนก็เป็นคนแก่ใช่ไหม ถ้าตายจากคนแก่แล้วก็เป็นขี้ฝุ่นขี้ดินอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันตายไปตามลำดับตายที่ยังไม่ตายใช่ไหม ที่หลวงพ่อพุทธาพิจารณานะเห็นความตายก่อนตายอะไรเงี้ย ผู้เจ้าว่าเนี่ยเห็นความตายก่อนตาย ถ้าเราไม่ได้ฟังธรรมเราจะไม่รู้ว่าเราไม่เห็นความตายมันเกิดขึ้นกับเรา ทุกวัน นะ อันเนี้ยเรียกว่ามันตายของกายภาพ ส่วนตายของความคิดไม่ต้องพูดถึงในวันวันหนึ่ง โยมปล่อยจิตไปคิดกี่เรื่องมันก็ตายไปเท่ากับที่คิดนั่นแหละ เดี๋ยวก็ตายทางตาตายทางหูตายทางจมูกตายทางลิ้นตายทางกายตายทางใจมันก็อย่างนี้แหละ อันนั้นพูดถึงเรื่องความตายไม่มีใครชอบแต่ว่าความตายก็อยู่กับเราอย่างเงี้ย นี่แหละพระองค์ทรงตรัสว่ามันเป็นของเสียดแทงไม่มีใครอยากตายจากสิ่งเป็นสิ่งมีนั่น แต่ในที่สุดเราก็ต้องตายเพราะว่าความแก่ความเจ็บความตายมันมาจากการมีการเกิด ที่ใดมีเกิดไม่ว่าจะเป็นภพไหนๆที่นั่นก็ต้องมีแก่ตาย เราเห็นความเสียดแทงของการเกิดเห็นความเสียดแทงของการแก่การเจ็บการตาย จึงหยุดเสียแล้วซึ่งการเกิดการแก่การตายอันนั้นก็จะพ้นทุกข์ ที่ใดไม่มีเกิดก็ไม่มีแก่ไม่เจ็บไม่มีเจ็บไม่มีตายนะ ที่ใดยังมีการเกิดอยู่ที่นั่นก็มีแก่มีเจ็บมีตาย ที่ใดไม่มีการไปไม่มีการมาที่นั่นแหละก็ไม่มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายนะ เมื่อไรก็ตามเรายังปล่อยจิตเราไปไปมามาไปอดีตบ้างไปอนาคตบ้าง ไปปัจจุบันบ้างไม่อยากเกิดก็ต้องเกิดเพราะว่า สภาวะเกิดของเราเกิดจากการที่ปล่อยจิตไปเกาะฝังเพลิดเพลินกับอารมณ์นั้นๆเมื่อไปเกาะฝังเพลิดเพลินกับอารมณ์นั้นๆเมื่อกายนี้แตกสลาย การเกิดภพใหม่ก็ย่อมมี เพราะจิตไปเกาะฝังอันนั้นแล้วอย่างเงี้ย ภาษาชาวบ้านเรียกว่า ไปตามเก็บรอยนะ เขาว่าถ้าคนตาย3 วันแล้วเขาจะมาเก็บรอยเท้าว่าอย่างนั้นนะ ไม่รู้จะเก็บไปทำไมนะเก็บรอยเท้านะ อันนี้เป็นคำคนเฒ่าคนแก่โยม ตาย3 วัน 4 วันเนี่ยจะกลับมาเยี่ยมบ้านมาเก็บรอยเท้ามาเก็บของนู่นของนี่อะไรอย่างเงี้ย อามาก็มันก็มีนะแต่เราไม่เห็นนะ หมาหอนอย่างเงี้ย 3 วัน 2 วันถ้าคนตายหมาจะหอนอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าจิตมโนวิญญาณยังวนเวียนอยู่กับ จิตตสังขารที่ไปปรุงแต่งไว้แต่ในอดีต การนี้แตกสลายแล้วมันเข้าไปร่วมทำงานกับกายไม่ได้ จิตมโนวิญญาณก็ยังแสวงหาที่เกิดอยู่อย่างเงี้ย ที่เรียกว่า สัมภเวสี ผู้แสวงหาที่เกิด มันเป็นอย่างนี้นะ แต่พระเจ้าบอกโอ้ยถ้าเรา ปล่อยจิตไปเนี่ยเราเป็นผู้ประมาทนะ ปล่อยจิตไปเกาะฝังสิ่งใดไม่ได้เลยเราเป็นผู้ประมาทใช่ไหม พระเจ้าสอนว่าเนี่ยให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ผู้ใดมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท แต่เราเนี่ยถูกสอนให้ประมาท นะอยู่กับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสกับผัสสะ นะพออยู่กับสิ่งเหล่านี้เราก็เป็นผู้ประมาทเพราะว่าตายแล้วจะต้องเกิดอีกไง จะเกิดเป็นอะไรเกิดเป็นอะไรเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ จิตมโนวิญญาณไปสร้าง ภพสร้างชาติที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเรามีรูปมีกายอยู่เนี่ยจิตมโนวิญญาณสองตัวนี่นะเป็นตัวไปสร้างภพสร้างรูปนาม ก็โยมก็สังเกตได้เอาตัวอย่างชัดๆเช่นจิตรกรจิตรกรแปลว่าผู้มีคิด มีจิตคิดแล้วก็กระทำตามที่จิตคิดออกมา ทางเชียงรายก็มีใครเป็นจิตรกรวาดรูปแล้วก็สร้างเป็น โบสถ์เป็นฝาผนังมาอะไรเงี้ยเกิดจากความคิดแล้วก็เอามาเป็นรูปธรรมอย่างเงี้ย เหมือนกันความคิดนี่แหละที่ไปก่อฝังแล้ว กายนี้แตกสลายไป ก็เป็นอัตภาพนั้นๆอย่างเงี้ยอย่างยกตัวอย่าง เช่น จิตก่อฝังทรัพย์ จิตก่อฝังทรัพย์นี่จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเช่นเป็นงูเป็น ตะขาบเป็นแมงป่องเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นสัตว์ เหล่านี้นะไปอยู่กับทรัพย์สินเงินทองตรงนั้น มันมีอยู่นะ อันนั้นอย่างเช่นไปเกิดเป็นสุนัขก็มี อย่างโตศรียพามเนี่ย มีเงินทองเยอะแต่ไม่ค่อยได้ใช้สอยเอาไปฝังไปเก็บไว้ แล้วก็ไม่ทำบุญด้วย แถมซ้ำยังด่าพระพุทธเจ้าด้วยพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตก็ด่า นะไม่ใส่บาตรด้วยด่าด้วยอย่างเงี้ย แต่ต่อมาตายไปเนี่ยด้วยจิตก่อฝังทรัพย์ไปเกิดเป็นสุนัข นะ แล้วก็เกิดผูกพันกับลูกเศรษฐีลูกเศรษฐีก็เอามาเลี้ยงไว้ เห็นไหมว่าการจะมีสุนัขสักตัวมาผูกพันกับเรามันก็มีอดีตอยู่นะ อันโยมบางคนที่มีสุนัขหมาแมวมาอยู่ด้วยแสดงว่ามันอาจจะเป็นญาติของเราก็ได้นะ นี่ที่วัดก็เพิ่งตายไปมูจูมาจากไหนไม่รู้นะ อยู่ๆก็มาขออยู่วัดแล้วก็มาผูกพันกับคนเลี้ยง อันนี้ก็ว่าไปแต่เขาก็ตายไปแล้วนะอายุได้ไม่กี่ปีละ 3-4 ปี 5 ปีเนี่ย ตัวที่ยพามไปเกิดเป็นสุนัขอยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าไปบิณฑบาตบ้านเศรษฐีนี้ ลูกเศรษฐีบอกโอ้ยพ่อเราโมประมาทมีทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะทำไมไม่ทำบุญต่อพระพุทธเจ้าต่อ ให้ทานแต่คนทั้งหลาย นะลูกเศรษฐีไม่เป็นอย่างนั้นกลับทำบุญนะ สุนัขเห็นพระพุทธเจ้ามาก็เห่า พระเจ้าวันหนึ่งบุตรเศรษฐีไม่ได้ใส่ให้ภรรยามาใส่นะ พระเจ้าก็เลยตรัสกับสุนัขว่าสุนัขโตสียพามสมัยก่อนเจ้า เป็นมนุษย์อยู่ก็ด่าเรา บัดนี้เจ้าตายแล้วมาเกิดเป็นสุนัขก็ยังมาด่าเราเห่าหอนเราอีกอย่างเงี้ย สุนัขนั้นคอตกกลับไปอยู่บ้านในเข้าไปในบ้านอย่างเงี้ย ภรรยาเศรษฐีก็เอาเรื่องนี้มา บอกเศรษฐีเศรษฐีบอกไม่เชื่อนะเพราะว่าพราหมณ์ ผู้ส่งวิญญาณบอกว่าพ่อเราไปเกิดบนสวรรค์แล้วอย่างเงี้ย พระเจ้าเข้าไปหาพระเจ้าพระเจ้าอย่าเพิ่งเชื่อเราเศรษฐีบุตร แต่ว่าเราอยากจะให้ข้อสังเกตกับท่าน ให้ท่านเรียกสุนัขว่าพ่อนะแล้วก็บอกว่า พ่อจงไปหาขุมทรัพย์ที่พ่อฝังไว้ผมจะเอามา เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงเจ้าด้วยนั่นแหละ มีไหเงินไหทองรองเท้าเงินรองเท้าทองอะไรเงี้ย เธอจงใช้กลไกนี้บอก กับสุนัขสุนัขก็พาไปขุดนะ เศรษฐีจึงเชื่อว่านี่คือพ่อของเขามาเกิดเป็นสุนัข <laughs> นี่เห็นไหมจิตก่อฝังทรัพย์สมบัติ นะ อันนี้ก่อฝังเครื่องใช้ล่ะมีปรากฏไว้ในพระไตรปิฎกเหมือนกัน ติสสะพระติสสะเนี่ยได้จีวรใหม่พี่สาวถวายให้ แล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้จะห่มจีวรใหม่ นะ แต่ปรากฏตกกลางคืนตายไปหลับตายไปนะ พระภิกษุว่าติสสะมรณภาพแล้วเราจะเอาจีวรมาแบ่งกันอย่างเงี้ย พระเจ้าอย่าพึ่งนะตอนนี้ ติสสะนี่ไปเกิดเป็นไลเป็นเลนอยู่ที่จีวร ให้เขาตายก่อนภายใน7 วันค่อยเอาจีวรมาแบ่งกันใช่ไหม นี่จิตก่อฝังเสื้อผ้าโยมก็เป็นไลฝุ่นหรือเป็นเลนเนี่ยนะอยู่ที่ผ้าเห็นไหมฮะ นี่คือเมื่อไรก็ตามเราไม่รู้ เราปล่อยให้จิตเราเกาะฝังกับนู่นกับนี่ นี่แหละคือที่เกิดของเรานี่แหละภพนี่แหละคือชาตินี่คือที่เกิด เราบอกว่าเราไม่อยากเกิดแต่ปล่อยจิตให้มันเกิดแล้วมันรู้อยู่ตลอดกับสิ่งที่ เป็นภพเป็นชาติอย่างเงี้ย แต่พระเจ้าทรงสอนให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเพื่อทิ้งภพ ทิ้งที่จะไปเกาะ เพราะเมื่อไรก็ตามจิตมโนวิญญาณเกาะกับลมเกาะกายอยู่ เราจะหลุดพ้นจากการเกิดแก่ตาย ทำไมเมื่อจิตเกาะลมกับกายอยู่มันก็ทิ้งไป3ขันธ์ทิ้งเวทนาขันธ์ทิ้งสัญญาขันธ์ทิ้งสังขารขันธ์ไปนะ ก็รู้อยู่2อันนั่นแหละ เมื่อกายนี้แตกสลายจิตมโนวิญญาณเข้าร่างไม่ได้เอาจะไปไหนก็ไปไม่ได้เพราะว่าสัญญาก็ไม่มีสังขารก็ไม่มีวิญญาณก็ไม่มีไม่มีอะไรปรุงแต่งแล้วอย่างเงี้ย จิตก็เลยตั้งมั่นนั่นแหละก็จะพ้นทุกข์เข้าไปสู่มิติใหม่ที่เรียกมิติที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายอย่างเงี้ย ท่านพระเจ้าสอนให้เราอย่าประมาท นะ ให้มีสติอยู่กับลมอยู่กับกาย ผู้ใดก็ตามมีสติอยู่กับลมอยู่กับกายบ่อยๆวันละ3 หน ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ผู้ใดไม่มีสติอยู่กับลมอยู่กับกายชื่อว่าเป็นผู้ประมาท <laughs> ประมาทแปลว่าดูถูกนะ ดูถูกยังไงแม้เขามาดูถูกเราดูแคลนเราประมาณนั้นแหละ นี่เราดูถูกลมหายใจ พระเจ้าว่าลมหายใจอย่าไปดูถูกนะเมื่อไหร่ก็ตามลมหายใจไม่มีเขาจะเอาเราไปทิ้งทันที ถ้าอินเดียนี่เอาไปเผาทันทีภายใน24 ชั่วโมง ถ้าเป็นอิสลามก็เผาทันทีภายใน24 ชั่วโมงเอาไปฝังทันทีภายใน24 ชั่วโมงอย่างเงี้ย คนไทยเราก็อาจจะไว้5 วัน 7 วันแล้วก็ไปเผา เห็นไหมว่าลมเนี่ยมีประโยชน์สำคัญมาก ถ้าลมไม่มีแล้วเอาไปทิ้งเลย แต่มีลมอยู่แขนขาดขาขาดก็ยังมีคนเลี้ยงนะ ถึงแม้จะนอนติดเตียงอยู่ก็ยังมีคนเลี้ยงเท่ายังมีลมอยู่เห็นไหม ท่านผู้เจ้าอย่าประมาทลมนะจงใช้ลมเป็นที่พึ่ง จงใช้ลมเป็นเหมือนยานพาหนะ จงใช้ลมนี่เนี่ยเป็นตัวทำให้ รู้จัก เกิดดับของจิตรู้จักเกิดดับของอารมณ์นะ อันนี้แหละมันเป็นของเสียดแทงเราอยู่แหละ ที่ใดก็ตามถ้ามีเกิดแก่เจ็บตายมันก็จะเสียดแทงเราที่ใดมีเกิดความแก่ความเจ็บความตายก็เสียดแทงเรา อันนี้เรียกว่าเสียดแทง เสียดแทงด้วยความพูดเสียดแทงด้วยตาเสียดแทงด้วยอื่นๆเยอะแยะหมดเลย พระเจ้าทรงตรัสว่าเนี่ยมันผัสสะที่มากระทบแล้วเนี่ยมันเป็นของเสียดแทง แสบเผ็ดเจ็บร้อนนะ ทรงยกอุปมาเหมือน ผัสสะทั้งหกนี่นะตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ว่ามันเจ็บแสบทรงยกอุปมาเหมือนแม่โค หรือแม่วัวเนี่ย ถูกจับมัดแล้วก็ถลกหนังออกหมดเลย แล้วก็ปล่อยให้มันเดิน แม่โคจะไปยืนกลางแจ้งก็มีสัตว์กลางแจ้งถึงเจาะกิน จะไปอยู่ข้างกำแพงก็ถูกมดหรือสัตว์ที่อยู่ข้างกำแพงถึงเจาะกินแต่นอนบนดิน สัตว์บนดินก็ถึงเจาะกิน จะไปนอนในน้ำก็สัตว์ในน้ำถึงเจาะกินโยมลองคิดดูว่า มันเจ็บแสบขนาดไหนเนี่ยนี่แหละพระเจ้านี่ ภิกษุให้มองเหมือนอุปมาแม่โคถลกหนังนี่แหละ เราทั้งหลายถูกเสียดแทงทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจเจ็บแสบอย่างนี้นะ <laughs> ค่อยๆพิจารณาไปจะเห็น มันเจ็บแสบจริงๆถ้าอะไรก็ตามถ้าเรา ปล่อยให้มันเข้ามาแล้วมันไม่มีความสุขอันนั้นมันเจ็บแสบแล้ว นะก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ จะละเสียได้ซึ่งความเสียดแทงละเสียได้ซึ่งความเจ็บแสบ เมื่อมีสติมีอานาปานสติเสมอเสมอ รักก็ไม่รักชังก็ไม่ชังอันนั้นแหละไม่เจ็บแสบแล้ว ขออนุโมทนาขอเจริญพร